สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนะฮะกับการรีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่นะฮะ กับเรื่องที่ผมชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งนะ มันเป็นแอนิเมชันนะครับในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ออกเป็นทั้งนิยายแล้วก็ manga มานะครับ ชื่อว่าเกษตรตามใจพี่ที่ต่างโลกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนนะครับในนามผู้เขียนคิโนสุเกะไนโตะนะครับ แล้วก็วาดภาพโดยยาสุกิ ซูรุงินะครับสำนักพิมพ์โฟนิกเน็กซ์หรือว่านกย่างของเรานั่นเอง ปกติเนี่ยมันก็จะ อยู่ราวๆ100กว่าบาทนะฮะ165 140 ประมาณนี้นะครับ เป็นการ์ตูนที่ ค่อนข้างแพงอยู่นะ <laughs> ถ้าสำหรับของ Phoenix Next นะครับ แต่ว่า ใครที่เคยดูแอนิเมชันมาก็จะทราบดีนะครับ ถึงความสนุกของมันนะครับ แต่ว่าอาจจะ ไม่ชอบสำหรับใครที่รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันธรรมดาไปหรือว่าเหนื่อยไปนะครับ เพราะว่าเรื่องราวนี้นะฮะจะกล่าวถึงนะครับตัวเอกของเรา ที่ชื่อว่า ฮิราคุนะครับฮิราคุเนี่ยเขาก็เป็นชายหนุ่มนะครับที่ทำงานในบริษัท ที่เรียกว่า Black Company นะครับหรือว่าบริษัทมืดนั่นเองนะครับเขาทำงานหนักจนเสียชีวิต ในวัย 30 กว่าๆนะครับแล้วก็ได้รับโอกาสจากพระเจ้าให้กลับมา เกิดใหม่ยังต่างโลกนะครับ ตาม ธรรมเนียมอิเซไคต่างๆนะครับ ก็จะเป็น พระเจ้าที่มาแบบไม่เห็นหน้าค่าตานะครับเขาก็มา ถามว่า ถ้าอยากจะไปต่างโลกเนี่ยอยากจะได้รับพลังพิเศษ อะไรบ้างไหมนะครับ พระเอกเนี่ยเขาก็เลยขอไปประมาณ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คืออาการป่วยที่เขาเคยป่วยในโลกอดีตนะครับ เขาก็ไม่อยากป่วยอีก เขาก็เลยบอกว่าอยากจะได้เป็นคนที่ไม่มีวันเจ็บป่วยนะครับ พระเจ้าเขาก็เลยจัดการให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พระเจ้าก็ถามว่าอยากมีพลังพิเศษอะไรไหมที่แบบไปปราบจอมมารเป็นผู้กงผู้กล้าอะไรแบบนี้นะฮะ ใช้เวทมนต์ได้เวทมนต์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้พระเอกเนี่ยกลับไม่ได้สนใจนะครับ แล้วเขาบอกว่าเคยไปดูรายการทีวีที่ญี่ปุ่นนะครับ อยากจะทำการเกษตรอยู่เงียบๆนะฮะในชายแดนที่ไม่ค่อยมีคนสนใจหรือว่ารู้จักนะครับ เขาก็ อยากจะได้อุปกรณ์หรือความสามารถอะไรบางอย่างที่เอาไปใช้กับงานตรงนั้นได้นะครับ พระเจ้าเนี่ยเขาก็เลยไปติดต่อขอคนที่เป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับ ก็ ให้จอบสารพัดนึกมาอย่างหนึ่งนะครับ จอบเนี้ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามรูปร่างของผู้ใช้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นอาวุธ เป็นเสียมเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตามแต่ใจจะจินตนาการนะครับ ถึงแม้จะปาออกไป มันก็จะเด้งกลับมาหาเจ้าของเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบบ เป็นอาวุธวิเศษที่ดีมากๆนะครับ ไอ้พระเอกเนี่ยเขาก็ดีใจ แล้วเขาก็ถูกส่งไปต่างโลกนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็ทำการปลูกสวนปลูกต้นไม้ อะไรแบบนี้นะครับพรวนดิน ด้วยความที่ร่างกายไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ทำให้ขุด ได้ง่าย แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันยากลำบากอะไรนะครับ ก็สร้างบ้านกลางป่าเขานะฮะที่แถบนั้นเนี่ยมันเงียบเงียบมากๆนะครับ แต่ว่าเขาหารู้ไหมนะครับว่าป่าแห่งนั้นนะมันเป็นป่าที่รวบรวม monster หรือว่าสัตว์ร้ายต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็พระเอกเนี่ยก็บังเอิญไปเจอกับ monster ที่เป็นหมานะครับ monster ที่เป็นแมงมุมนะครับ ด้วยการปราบปรามนะฮะใช้พลังของเขานะครับ ทำให้หมาตัวนั้นเนี่ยก็นับถือไอ้ตัวพระเอกเนี่ยเป็น เจ้านายนะครับ หมาตัวนั้นมีชื่อว่าคุโระนั่นเองนะครับ แล้วก็ชาบูด้งที่เป็น ตัวแมงมุมนะครับเขาก็มาอยู่อาศัยด้วยกันนะครับ มีสัตว์เลี้ยง 2-3 ตัวนะครับ แล้วก็ขยับขยายไปทีละนิดนะครับ มัน จะเป็นการ์ตูนแนว slow life นะครับ แบบแนวเลี้ยงสลามในต่างโลกพระเจ้าให้มาเลี้ยงสลามอะไรแบบนั้นนะครับ หรือว่าเรื่องอื่นๆที่เป็นทำนองเดียวกันเนี่ยอย่างผู้กล้าใช้ชีวิต slow life นะฮะ คล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่า ใครที่ไม่ชอบแบบ การ์ตูนแนวนี้ก็อาจจะไม่ชอบไปเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในเรื่องมันไม่มีอะไรดำเนินไป ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยตามเรื่องราวนะครับ มัน ดูแล้วมันก็มีความสุขสบายๆชิลๆนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะเรื่องนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เชิงว่ามันจะไม่มีอะไรเลยตลอดไปนะครับ ในระหว่างทางของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็มีการได้ผ่านพบกับผู้คนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์สาวนะครับ เอลฟ์สาวนะครับ แล้วก็ มีคนถูกชักชวน เข้ามาในหมู่บ้านเพิ่มมากมายขึ้นนะครับ จนหมู่บ้านเนี่ยมัน ขยับขยายขยายตัวออกไปนะครับ ไอ้ตัวพระเอกเนี่ยฮิราคุเนี่ย เขาก็ได้เมียเพิ่ม อีกหลายคนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าในโลกนี้เขาอยากจะ ขยายเผ่าพันธุ์นะครับ โดยมีไอ้ตัวฮิราคุพระเอกเป็นศูนย์กลางนะครับ มีถึงขนาดจัดวันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าจะมีตัวหลักๆ แค่ประมาณ 2-3 คนนะครับ ที่พระเอกเนี่ยเขาถือว่าเป็นเมียหลวงเมียเบอร์ 1 เบอร์ 2 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คอกลงคลอดลูกออกมานะครับก็ใช้ชีวิต เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะครับมี monster มาท้าทายบ้าง ครับผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าจุดจบ ของเรื่องนี้ตอนสุดท้ายมันจะไปจบลงที่ตรงไหนนะฮะแต่ส่วนมากเนี่ยมันก็จะต้องมีแก่นของเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เรื่องราวดำเนินไปนะฮะมันก็คงจะมาแบบว่าปลูกผักไปวันๆแล้วก็ <laughs> จบไปทั้งอย่างนั้นมันก็คงไม่น่าจะใช่สำหรับการ์ตูนนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีบทนำเนื้อเรื่องหรือว่าบทสรุปนะครับ ในไม่ช้าเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้พระเอกอาจจะได้ไปสู้กับจอมมารหรือว่าปีศาจอะไรที่เป็นตัวร้ายหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอติดตามนะเพราะว่าผมยังอ่านไม่ถึงตรงนั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ทั้งที่ได้อ่านแล้วก็ได้ดูอนิเมะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าในตัวอนิเมะอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องราวอะไรมากมายนะครับถ้ายังไงแล้วเนี่ยถ้าสนใจลองไปหาอ่านได้นะฮะทั้งนิยายแล้วก็ manga ของ Phoenix Next นะครับหรือว่าจะไปดูแอนิเมชัน ก่อนก็ได้นะครับเพราะจบไปแล้วนะครับในซีซั่นแรกของประมาณปี ที่แล้วนี่เองนะครับถ้ายังไงนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ